ถังซาน
เข้าใจหรือยังล่ะ
จันเพน
แพ้ชนะอยู่ที่การต่อสู้นี้เท่านั้นเฮ้ย
ปีศาจน้อย
ขาที่สองแล้ว
เฮ้ย
ไม่พลาด ขาที่สาม
นายน้อย
ขาที่ห้า จะตายที่นี่ไม่ได้เด็ดขาด ข้า แพ้ ไม่ได้ คอนห้าวเทียน
เสน่ห์อาคมคลายแล้ว
เสียเย่กับหูเลี่ยนหน้าทำการคลายทักษะประสานวิญญาณยุทธเองหรือว่า สองคนนั้นหมดแรงจนใช้เสน่ห์อาคมไม่ได้ สรุปมันเป็นแบบไหนกันแน่
เจ้าสำนักนิ่งว่าอย่างไร
ทักษะประสานวิญญาณเสเย่และหูเลี่ยหน้าแกร่งมากก็จริงแต่ว่าถังซานฉลาดมาก อาจชนะแบบปาฏิหาริย์ ข้าก็ไม่อาจรู้ได้
โอ้โห
พี่
เสือซาน
ทักษะวิญญาณที่หนึ่งไส้กรอกยักษ์ฟื้นฟูขั้นสุด
โอ้ย
นายน้อยหลังของท่านบนหลังนั่นมันรอยกระดูกวิญญาณที่ถูกตัดนี่ เมื่อครู่เสียงโหยหวนของเสี่ยวซานเป็นเพราะกระดูกวิญญาณขาแมงมุมถูกตัดทิ้งซ้ำๆนี่เอง
กระดูกวิญญาณขาแมงมุมก็เหมือนกับกระดูกในร่างกายคน กระดูกถูกตัดซ้ำๆต้อง เจ็บมากแน่ๆ
เสี่ยวซาน อดทนไว้
เจ้าสมบัติเลื่องชื่อตามเรียกวิญญาณ
ทักษะวิญญาณที่3แสงการช่วยเหลือ
ทักษะประสานวิญญาณยุทธคลายแล้วตอนนี้ผู้แข่งขันถังซานบาดเจ็บสาหัสส่วนเสียเย่และหูเลี่ยหน้าแม้จะหมดแรงแต่ก็ยังยืนอยู่บนสนามได้ดูท่าโรงเรียนสำนักวิญญาณยุทธใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว
พูดตามตรง เรื่องพรสวรรค์ข้าสู้เจ้าไม่ได้
พูดตามตรง ที่หนึ่งของยุคทองแห่งสำนักวิญญาณยุทธ พูดกับข้าแบบนี้ ถือเป็นเกียรติของข้า
ลุกขึ้นมาแล้ว
เสี่ยวซาน
เสี่ยวซาน